สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่นเล่นเกมอย่างมีสาระค่ะ วันนี้จะมาท่องสูตรคูณค่ะ สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก สองสี่แปด สองห้าสิบสอง หกสิบสอง สองเจ็ดสิบสี่ สองแปดสิบหก สองเก้าสิบแปด สองสิบเป็นยี่สิบ สองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสอง สองสิบสองเป็นยี่สิบสี่ เริ่มแม่สามกันเลยนะ สามหนึ่งสาม สามสองหก สามสามเก้า สามสี่สิบ สองสองห้าสิบห้าสามหกสิบแปด สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด สามแปดยี่สิบสี่ สามเก้ายี่สิบเจ็ด สามสิบเป็นสามสิบ สามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสาม สามสิบสองเป็นสามสิบหก สี่หนึ่งสี่ สี่สองหก สี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก สี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สิบหก สี่เจ็ดยี่สิบแปด สี่แปดสามสิบสอง สี่เก้าสามสิบหก สี่สิบเป็นสี่สิบ สี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด แล้วก็ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบห้าสามสิบห้า ห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้า ห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้า ห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้า ห้าสิบเป็นห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้า ห้าสิบสองเป็นหกสิบ เริ่มแม่หกกันเลยค่ะ หกหนึ่งหก หกสองสิบสอง หกสามสิบแปด หกสี่ยี่สิบสี่ หกห้าสามสิบ หกหกสามสิบหก หกเจ็ดสี่สิบสอง หกแปดสี่สิบแปด หกเก้าห้าสิบสี่ หกสิบเป็นหกสิบ หกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหก หกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสอง เริ่มแม่แปดกันเลยนะคะ เอ่อ หนูลืมค่ะ หนู หนู หนูไม่ได้ฟังค่ะ แบบ หนูลืม เดี๋ยวหนูย้อนก่อนนะคะ หกหนึ่งหกหก ลืมอีกแล้วค่ะ หนูความจำไม่ค่อยจะดี หนูเริ่มแม่เจ็ดกันเลยนะคะ เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสิบสอง แล้วก็ จำไม่ได้แล้วค่ะ ขอดูโพยกัน เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เจ็ดสี่ยี่สิบแปด เจ็ดห้าสามสิบห้า เจ็ดหกสี่สิบสอง เจ็ดเจ็ดห้าสิบหก เจ็ดแปดหกสิบ โอ้ย ผิดค่ะ หนูขอรอบใหม่อีกครั้งนะคะ รอบเดียวค่ะวันนี้ เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เจ็ดสี่ยี่สิบแปด เจ็ดห้าสามสิบห้า เจ็ดหกสี่สิบสอง เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า เจ็ดแปดห้าสิบหก เจ็ดเก้าหกสิบสาม เจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่ แล้วก็แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสาม ยี่สิบสี่แปดสี่สามสิบสองแปดห้าสี่สิบแปดหกสี่สิบแปดแปดเจ็ดห้าสิบหกแปดแปดหกสิบสี่แปดเก้าเจ็ดสิบสองแปดสิบเป็นแปดสิบแปดสิบเอ็ดเป็นแปดสิบแปดแปดสิบสองเป็น แปดสิบสอง เป็นเก้าสิบหก แล้วก็เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสาม ยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามสิบหกเก้าห้าสี่สิบห้าเก้าหกห้าสิบสี่เก้าเจ็ดหกสิบสามเก้าแปดเจ็ดสิบสองเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็น หนึ่งร้อยแปด สิบหนึ่งสิบสิบสองยี่สิบสิบสามสามสิบสิบสี่สี่สิบห้าห้าสิบหกหกสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบแปดแปดสิบสิบเก้าเก้าสิบสิบสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ สิบเอ็ดหนึ่งสิบเอ็ดสิบเอ็ดสองยี่สิบสองสิบเอ็ดสามสามสิบสองสิบเอ็ดสี่สี่สิบสี่สิบเอ็ดห้าห้าสิบห้าสิบเอ็ดหกหกสิบหกสิบเอ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดแปดแปดสิบแปดสิบเอ็ดเก้าเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดสิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสิบเอ็ด สิบสองเป็นหนึ่งร้อย สิบเอ็ดสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสอง สิบสองหนึ่งสิบสองสิบสองสองยี่สิบสี่สิบสองสามสามสิบหกสิบสองสี่สี่สิบแปดสิบสองห้าหกสิบสิบสองเจ็ดเจ็ดสิบสิบสอง อ๋อลืมค่ะลืมอีกแล้ว สิบสองหกเจ็ดสิบสองสิบสองเจ็ด เอ่อสิบสองเจ็ดแปดสิบสี่สิบสอง แปดเก้าสิบหกสิบสองแปด สิบสองแปด เอ่อหนึ่งร้อยแปดนะแล้ว สิบสองแปดเก้าสิบหกลืมนะ สิบสองเก้าหนึ่งร้อยแปดสิบสองสิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสิบเอ็ดสิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสองสิบสองสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่พอค่ะ